อ่ะโอเคเดินละอ่ะมาหนึ่งสองสามยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มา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 
ค่ะ
มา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  มามามาไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่
มามาไม่อะไรคะ
ไม่ ไม่ต้องใช้อันนี้
อ๋อไม่ต้องใช้อันนี้ใช้อันไหนคะ
ใช้ใช้
ใช้อันนี้อันเดียวนะ
ใช้ใช้อันนี้
โอเคได้ใช้อันเดียว นั่งขัดสมาธิไหมคะหรือนั่งจะย่ำนั่งยืดขา นี่ เก่งมาก อ่ะมามาทำงี้นะมามาใช้อันเดียวนะ หนึ่ง สอง
วาง
สาม
วาง
วางไว
วาง้ไว้
โอเคค่ะอ่ะ sit up ด้วยค่ะอ่าโอเคไอติมนอน sit up ค่ะ นอน sit up เร็ว นอนไปเลยแล้ว sit up โอเคอ่ะนอนค่อยๆลงนะหัวอ่ะโอเค sit up ยกขาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะค่อยๆเอาตัวขึ้นค่อยๆเอาตัวขึ้นอ่ะ train train ฟิตเนสเด็กอ่ะอย่างนี้ยืดขายืดขาตรงๆค่อยๆลุก นี่ทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้ ค่อยๆลุกหนูยืดขาตรงๆยืดขาตรงๆอ่ะหนูเป็นผู้หญิงหนูเอาขาแค่นี้ก็ได้ค่ะ เนื้อนะค่อยๆอุ๊บหนึ่งอ่า อึ๊บสองอ่า อึ๊บสามดูหน้าด้วยนะ
อืม
อึ๊บสี่ อึ๊บห้า อึ๊บหก อึ๊บเจ็ดอ่ะทำมือดีนี่อึ๊บแปด
หายใจด้วยนะเนี่ย
อึ๊บเก้า อึ๊บสิบโอ้โห เก่งมา
เก่งมากเลย
ก อ่ะมาฮูลาฮูปต่อ ฮูลาฮูปต่อ
เอ้ยเหนื่อยไหม
ฮูลาฮูปต่อ
เหนื่อยไหม
อ่ะหมุนค่ะ หมุนค่ะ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 อ่ะชูมือขึ้นค่ะชูมือขึ้นค่ะชูมือขึ้นค่ะโอเค โอ้โอ้เซเซอ่ะกางแขนค่ะกางแขนค่ะชูมือขึ้นกางแขนค่ะ เซเซละโอเคเซละเหนื่อยละ